สวัสดีค่ะ ร้านสะพานบุญรามอินทราปากซอย 109 เดือนนี้เดือนมีนาคมแล้วนะคะ มีลูกค้ามาดูเครื่องกฐินที่ร้านค่ะ เตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆ จะได้ของครบแล้วก็ถูกใจตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ กฐินของลูกค้าโดยประมาณนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณกันยาตุลาพฤศจิกาค่ะ ลูกค้าท่านนี้กฐิน วันที่ 19 ตุลาคมนะคะ แต่ว่ามาเตรียมตั้งแต่มีนาคมเลยค่ะ มาดูกันเลยนะคะว่าลูกค้าเลือกสินค้าอะไรบ้างค่ะ ให้ดูภาพรวมของกองกฐินก่อนนะคะ และเดี๋ยวจะมาแจกแจงรายละเอียดปลีกย่อยให้ดูกันค่ะ รายการสินค้าที่ลูกค้าเลือกก็ตามนี้เลยค่ะ ไล่เรียงมาเลยนะคะ หัวใจหลักของกฐินก็คือผ้าไตรครองค่ะ 1 ชุดหลักนะคะ และก็จะมี 9 ชุดที่ลูกค้าถวายพระนะคะ เป็นไตรรองไตรเสริมสำหรับผู้มาร่วมบุญกฐินค่ะ แล้วก็มีบาตรพระเครื่องใช้พระสงฆ์ต่างๆนะคะ ผ้าห่มหมอนที่นอนเทียนปาติโมกข์ เสื่อ อาสนะ 10 ชุด แล้วก็มีสัปปทนสวยๆแบบนี้เป็นผ้าเพชรตัวอย่างเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะปักชื่อค่ะ ยอดสัปปทนก็สวยงามแบบนี้เลยนะคะ สังฆทานชุดมหาบุญบารมี มีชุดแชมพู น้ำยาล้างบาตรนะคะ แล้วก็น้ำยาซักผ้าด้วยนะคะ ใส่แพคเกจจิ้งสวยงามเรียบร้อยค่ะ มีธงกฐินนะคะ ทั้งแบบแจกแขกแล้วก็แบบแขวนผืนใหญ่ๆนะคะ เทียนปาติโมกข์พร้อมกับพานและผ้ารองพานค่ะ มาดูใกล้ๆนะคะ งานครอบไตรกฐินองค์ประธานหลักที่ลูกค้าจะเป็นผู้ถือนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ต่อไปค่ะมาดูต้นกฐินสวยๆที่ลูกค้าเลือกบ้างนะคะ ก็จะมีนกยุงรำแพนค่ะ มาพร้อมกับใบโพธิ์ทองสวยๆแบบนี้นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นโฟมนะคะ สามารถปักเสียบเงินได้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีผ้าห่มสบายทองเป็นสบายเพชรนะคะสำหรับห่มพระประธานค่ะ เสื่อยาว 10 เมตร 2 ชิ้นค่ะสำหรับปูในโบสถ์ค่ะ แล้วก็อันนี้ตัวอย่างสินค้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะสั่งปักตาลปัตรย่ามหมอนอิงด้วยค่ะ ภาพรวมสินค้าก็ตามนี้นะคะ ถ้าปักตาลปัตรย่ามหมอนอิงสัปปทนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ
ก่อนจบคลิปนี้พามาดูธงกฐินนะคะ มีมัจฉาจระเข้เต่าตะขาบค่ะ เพราะว่ามันแพ็คอยู่ในแพ็คลูกค้าจะมองไม่เห็นแต่ว่าแกะให้ดูตามนี้เลยนะคะ
ราคาสินค้าทั้งร้านทุกชิ้นดูที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ ส่วนการสั่งซื้อหรือสอบถามทักกันที่ LINE ร้านสะพานบุญตามนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ